ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับ อีกครั้งครับกับต้นกำยาน อ่าวันนี้ลุงชวนมาปลูกต้น มามาย้ายกระถางต้นกำยานอ่า Boswellia elongata นะครับ ฮะตัวนี้เป็น Boswellia อีกตัวหนึ่งคือเป็นกำยานอีกตัวหนึ่ง ซึ่งอยู่ในตระกูล Boswellia เหมือนกัน ก็คือโครงสร้างเดียวกันกับ Boswellia sacra Boswellia asplenifolia แล้วก็ Boswellia neglecta นะครับอ่าอันนี้เป็นตระกูล Boswellia กำลังแตกยอดใหม่ อันนี้เพิ่งมาจากกรุงเทพเพิ่งย้ายมานะครับ เป็นกิ่งตอนที่ตอนออกมาจากกรุงเทพมา แล้วก็มาอยู่ที่นี่ชำได้สักประมาณเกือบเดือนแล้วเนาะ นี่ครับใบจะสวยมากตัวนี้นะใบ มันจะมีใบสีดำนะครับ ใบสีดำกับใบสีอย่างนี้ แต่กลิ่นกลิ่นค่อนข้างจะแรงหลายๆ หลายๆ จุดก็เริ่มมีตาแล้วก็มีกิ่งออกมาบ้างแล้วนะนี่ไง เห็นไหมครับ โอเค คราวนี้ นี่กำลังแตกยอดใหม่ เห็นไหมครับ แตกยอดใหม่มาเลยเนาะนี่ไง เนี่ยคือลุงใส่กระถางเล็กไว้เพราะกระถางเล็กไว้เสร็จปั๊บมันก็ มันก็มีปัญหาก็คือรากมันเดินเต็มต้นมันใหญ่มากนะเท่าแขนเลยนะครับ เนี่ยดูสิครับ ต้นใหญ่มากแล้ว ลุงมีประมาณสักห้าหกต้นมั้งตอนนี้รุ่นนี้นะ เดี๋ยวจะขยายกระถางเอาไว้ เพื่อให้มันโตแล้ว เวลาปลูกก็จะได้ทยอยเอาไปปลูก ขุดหลุมแล้วก็เตรียมหลุมให้ดีแล้วก็ค่อยไปปลูกลงดิน อ่าจะไม่รีบในการปลูกนะครับ จะไม่รีบในการปลูก คือบ่อยครั้งที่เราเอามาถึงสวนแล้วเราก็ยัดดินลงไปเลย คือการยัดดินเนี่ยมันไม่ใช่เกิดประโยชน์อะไรกับต้นไม้เลยมันตายซะส่วนมาก นะฮะอ่าส่วนนี้ลุงก็เลยคิดว่าเดี๋ยวใส่กระถางขยายไว้ก่อน ใช้กระถางรุ่นใหญ่อย่างนี้นะครับ รุ่นเหมือนเดิมกับ Boswellia neglecta ที่เมื่อวานเราทำกันไป คราวนี้เราก็มา ลุยกันเลย นะครับ เรามาลุยกันเลย เดี๋ยวลุงวางดีๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันคว่ำหน้าลงไปเลยนะนี่นะ อือฮึโอเคนะ เห็นชัดแจ๋ว เยี่ยม มาเรามาเล่นสักต้นหนึ่งก่อน นะอ่าคือต้นนี้นี่นะครับ เอาวางใส่เลยอย่างนี้นะเนาะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอากระถางออกได้แต่เอากระถางออกก่อนเดี๋ยวเราจะวางลักษณะนี้นะ อ่า เดี๋ยวลุงจะพามาดูเรซินของมัน หลายๆคนถามว่าเรซินคืออะไรนี่ไงครับ เห็นเรซินไหม อ๋อกล้องไม่ซูม เห็นไหมครับเรซินนะนี่คือยางของ กำยานนะครับ ใบมันถูกเด็ดออกปุ๊บมันก็จะกลายเป็นกำยานเนี่ยเป็นเรซินนะ อืมไม่เห็นอีก นี่ครับ ตุ่มสีดำนี่นะ ตุ่มสีดำนี่คือเรซินนะ คือยางของกำยาน อ่า มันก็จะออกมาแบบนี้เพราะว่ามันถูกเด็ดใบออกมานะหลายคนว่าหลายคนถามลุงว่าเฮ้ยเรซินคืออะไรลุงปิติ เรซินมันคือยางของกำยานนะครับ ลืมนะ Boswellia คือชื่อของต้นกำยานนะฮะชื่อของต้นนะ แล้ว frankincense คือ frankincense คือชันนะคือเรซินของมันนะครับ คือยางของมันแหละเนาะตัวเนี้ยรากมันกำลังจะดันนะ อีกไม่นานแล้วล่ะ มันคงจะทะลุกระถางออกมา แล้วลุงขอเอาดินออกก่อนสักช่วงหนึ่งเพื่อที่จะเปิดเปิดให้รากเขาได้กลิ่นอื่นเข้าไปบ้างนะ อันนี้ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมกับทุกๆ ครั้งที่ลุงปลูกนะลุงก็จะใช้ใบไม้ เศษไม้ หญ้า วัชพืช เอามาใส่ เอามาใส่ในกระถางนี่แหละ เพราะว่าลุงหมักไม่ทันหมักดินไม่ทัน และอยากจะทดลองในลักษณะนี้ด้วยว่าเออมันมันเป็นยังไงบ้าง เคยใส่ไว้หลายต้นแล้วมันก็เริ่มงามดีแล้วก็โอเคเลย เนี่ยต้องค้ำดีๆนะครับไอตัวเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยค้ำไม้กันอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโยกเยกโยเยนะครับ นี่มีเถาย่านางนะที่สวนลุงมีย่านางเยอะมาก แล้วก็มีเถาย่านางเต็มไปหมดเลย แล้วมันก็ชอบติดมากับกระถางนี้แหละลุงก็ดึงมันมาหมดนั่นแหละนะแล้วก็ใส่ลงไปโอเค ใส่ลงไปพอประมาณ แล้วเราก็เติมดินลงไปด้วยนะลุงวางมือไม่ได้เลยนะต้นนี้เดี๋ยววางมือปุ๊บไหลร่วงเลย ก็ใช้ลักษณะนี้แล้วกันนะดินที่ลุงใช้นุ่มมาก ขอบอก ไม่ต้องกลัวตายหรือรากเคลื่อนไหวหรืออะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้จัดเต็มที่ไปเลย เพราะว่า เดี๋ยวเขาก็ชะงักนะครับ เพราะว่าหน้าหนาวหมดไป หน้าหนาวนี้มันจะต้นไม้จะพักตัว แล้วหลังจากหน้าหนาวนะมันจะฟื้นตัว ลุงเลือกเวลานี้คือเวลาที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนกระถางต้นไม้ หลายๆคนก็ถามว่าเฮ้ยลุงแม่งเปลี่ยนกระถางต้นไม้ทุกวันเลย เกิดอะไรขึ้น ก็นี่ไงครับ คือสาเหตุและเหตุผลของมันนะว่าทำไมลุงเปลี่ยนกระถางทุกวัน ทุกวันทุกวัน คือขยายกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะโอเค เรียบร้อยแล้วครับแล้วลุงจะเอาไม้มาค้ำนะลุงจะเอาไม้มาค้ำก่อน เพื่อที่จะให้มันยึดตัว ใช้ไม้ค้ำนะ ถ้าไม่ค้ำยันอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เขาจะ เขาจะล้มง่าย เพราะว่าต้นปลายมันสูงมาก นะ คือต้องค้ำเอาไว้ ไอตัวค้ำก็ ก็เล็กซะเหลือเกินคือสั้นนะก็ต้องต่อ หลังจากนี้ก็รดน้ำแล้ววางไว้ จริงๆไม่ต้องวางร่มก็ได้นะครับ วางปกติทั่วไปนี่แหละ นะ โอเค ค้ำล่างเสร็จเรียบร้อย ค้ำบนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลักษณะก็คือ นี่นะครับค้ำคือจริงๆแล้วลุงต้องรัดอีกรอบนึงนั่นแหละนะก็คือค้ำไว้แล้วก็รัดไว้ให้แน่น เพื่อการโยกนะ ไม่ให้โยกเนี่ยครับ ไม่ให้โยกนะ โอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลุงยกลุงรดน้ำแล้วยกไปเก็บ หรือเดี๋ยว รดน้ำก่อนแล้วก็ยกไปเก็บนะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เดี๋ยวพรุ่งนี้คลิปต่อไปเราก็มาดูกันต่อว่ากำยาน เราจะ มีกี่ต้นและกี่ชนิดกันแน่ว่าเราจะมาคอยดูกัน อย่างตัวนี้ก็คือ Boswellia อ่าลุงพามาชมนะ นี่ตัวนี้ก็เป็น Boswellia serrata นะครับ ตัวนี้ Boswellia serrata ซึ่งสรรพคุณดีมากเลยนะตัวนี้มีงานวิจัยรองรับเยอะมากเลยนะฮะตัวนี้เป็น serrata นะครับ ฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใหม่แล้วมาดูกันอีกทีว่า อันนี้ต้นนี้ลุงยังไม่ใส่เดี๋ยวลุงไปเคลียร์ต้นนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยมาใหม่กัน โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของลุงนะ เราจะมาคุยกันเรื่องกำยานทุกๆวัน Boswellia Commiphora myrrh หรือ Bucella หรือ Boswellia mexicana เรามาคุยกัน นะครับ ลุงมีเยอะมากก็คือคุยหลายวันแหละกว่าจะจบเป็นปีแหละเออเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่า